สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านทุกคนนะครับ บรรยากาศยามใกล้ๆเที่ยงนะฮะบนถนนหมายเลขสี่เพชรเกษม มุ่งหน้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้ สาธุนะครับสาธุบุญสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะครับ เราอยู่กันบนถนนหมายเลขสี่นะฮะเพชรเกษมมุ่งหน้าประจวบคีรีขันธ์นะครับ อีกสักครู่นะครับเราจะถึงปั๊มปตทนะครับหลวงตาจะพัก พักเท้าเพื่อให้ลูกศิษย์ได้รับประทานอาหารกันนะครับลูกศิษย์ลูกหารับประทานอาหารคณะติดตามกู้ภัยอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆนะครับ ได้รับประทานอาหารกลางวันนะครับ ขอบภัยขอบคุณนะครับขอบคุณกู้ภัยทางหลวงนะฮะกู้ภัยทางหลวงทับสแกนะครับ อำนวยความสะดวกนะครับอาสาจราจร บรรยากาศไลฟ์สดๆนะครับ เฟซบุ๊กไลฟ์ ผ่านเพจทั่วไทยนิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ต้องกราบขออภัยนะครับ ผู้ที่ใช้ การจราจรเส้นทางนี้อาจจะมีการการจราจรติดขัดบ้างนะครับเนื่องจากคณะศรัทธาบางท่านบาง บางนายนะฮะ ได้แวะจอดข้างทางเพื่อกราบขอพรหลวงตานะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะ
ผมปวดเลย นี่ขนาดไม่ได้เดินเนี่ยปวดมากเลย
ตังเก็บครับตังเก็บใส่กระเป๋าก่อนนะฮะตังเก็บใส่กระเป๋านะครับ เน้นย้ำนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยเลยนะครับ
ยกน้ำยกน้ำจับน้ำด้วยยกน้ำด้วยยกน้ำด้วย
สาธุครับสาธุ กู้ภัยทางหลวงนะครับกู้ภัยทางหลวงทับสแก ทางหลวงหกศูนย์ห้า
ตัวโน่นครับ ตัวท้ายตัวโน่นนี่เขาจะจอดแต่เขาจะเลี้ยวครับ ปาเจโร่นะครับเขาจะเลี้ยว ไปทางไหนหรือจะจอด
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนอรุณวิทยานะครับ โรงเรียนอรุณวิทยาครับ อีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วนะฮะเราจะถึงปั๊มปตท หลวงตาก็จะได้พักเท้านะครับที่นี่ สักประมาณสี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็จะเริ่มจาริกธุดงค์ต่อในภาคบ่ายนะครับ เดินตามเท้ารอยเท้าหลวงตากันนะครับเดินตามรอยเท้าหลวงตานะฮะ ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งตนียิ่งจนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันขึ้นอยู่ที่ใจนะครับสาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
ยกไว้ยกไว้ยกไว้ยกนมไว้ยกนมขึ้นยกนมขึ้น
งดนะครับงดนะครับผ้าห่อลอตเตอรี่กระเป๋าตังค์นะฮะงดนะครับ ถ้ายังใส่กันอยู่ต้นทางนะฮะปลายทางก็จะไม่ได้รับการเคาะนะครับ โรงเรียนอรุณวิทยานะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอรุณวิทยาด้านหน้าโรงเรียนอรุณวิทยานะฮะ สาธุครับสาธุ ก็ยังมีให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับแอบเอาลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่กระเป๋าสตางค์ห่อผ้ามาให้หลวงตาได้เคาะนะครับ เน้นย้ำนะครับห้ามเถอะครับขอร้องเถอะครับมันเป็นบาปเป็นอาบัตินะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาอย่าทำอีกเลย
ยกของถวายเลยยกของถวายเลยครับยกของเลยยกของเลย ยกของขึ้น
ยกครับยกยกครับยก
ยกของขึ้นยกของขึ้น ยกของขึ้นเลยยกของขึ้นเลย
ยกน้ำครับยกน้ำสองขวดเลยครับยกน้ำสองขวดครับสาธุบุญครับสาธุนะครับ ยกไว้ครับยกไว้นะฮะ
แสงอรุณ เลี้ยวขวานะครับ
ยกครับยกยกเลย
จับไว้จับน้ำไว้จับน้ำไว้จับน้ำไว้ ตาคอแล้วก็วางได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวมีรถข้างหลังมารับน้ำนะครับ
ศูนย์สองขึ้นหน้ามาเลยครับศูนย์สอง เก็บนมเก็บของขึ้นรถหน่อย
ถ่ายรูปแบบนี้แหละครับเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับถ้ายืนถ่ายก็ดูไม่เหมาะนะพี่น้องนี่
เก็บนมเก็บนมเก็บของขึ้นรถด้วย
สาธุครับ ยกของขึ้นยกของขึ้น